สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันจักรยานเพื่อการโกลาหลในชื่อ Bike for What ปั่นเพื่ออะไร 2017 นะฮะ กับผมโจ padzang และชาวแก๊ง Tower Unite Thailand ขอเสียงปรบมือ
เย้
เย้
และเด็กทราบ
เย้
เย้เย้เย้
และเด็กทราบว่าพลัง
ดาวมาดาวมานะระวังนะ
เดี๋ยว
เอาทำไมระเบิดอ่ะ
เดี๋ยวโจดี้ทำอะไร
กินลาบ
โจดี้มานี่
ไปหมดเลยทุกคน
หมายพี่ทำโทษจะดี
หมดแล้ว
ตัวนี้ทำอะไรอ่ะระเบิดหลุดมือเหรอ
ไปหมดแล้วจักรยานที่ไก่
คันกูรอด
รอดเว้ยรอดเว้ย
โอ้จักรยานเรา
โอเคครับเดี๋ยวสงสัยต้องตัดเข้าโฆษณาสักครู่นะฮะเพราะว่าจักรยานเราไปโดยไม่ทราบสาเหตุนะฮะ
ต้องสักครู่อ่ะคงอีกสักระยะเลยแหละกว่า
ใครอยากไปส่งใครให้ไปส่งมา
ขออีกสักระยะหนึ่งนะฮะ
เรา
เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งนะฮะ
Fuck this shit, I'm out.
เนี่ยฮะตอนนี้เรากำลังพบกับพลังงานบางอย่างนะรู้สึกเย็นที่หน้ามากมีอะไรนูนๆอยู่แถวๆตรงหน้าอกผมนะอยู่ตรงหลังแล้ว
น้ำมันหล่อลื่นนะน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันหล่อลื่น
เหมือน ตอนนี้เมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีอะไรมันแนบหลังอยู่นะฮะโอเคครับ
น้ำมันหล่อลื่น
เดี๋ยวเรียนเชิญทุกคนจัดแถวนะฮะเดี๋ยวเราจะเริ่มกิจกรรมกันแล้วนะฮะแล้วทำไมต้องมาจอดในนี้
ให้ทุกคนเลยน้ำมันหล่อลื่น
เอาก่อนโอเคครับเดี๋ยวทุกคนฟังนิดนึงนะฮะตอนนี้ก็เมมเส้นทางไว้แล้วนะฮะจากสนามบินทะเลทรายนะฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปตามเส้นทางนี้ขึ้นไปทาง ทางลุกลังนะฮะขึ้นไปยังภูเขาสูง
หลัง
ภูเขาชิเลียนนะฮะตอนนี้ทุกคนกำลัง
เฮ้ ยขับรถดีขับรถดีชิบหายแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ้าวเฮ้ยกดไรเดอร์กดไรเดอร์ไม่เอาไม่เอา ใจเย็น
เอ้ยรถ
เย้ เย้รถถังน้ำมันติดไฟ
เดี๋ยว
น้ำมันติดไฟ
นี่
ได้ครับ
วิธีแชร์
เออใช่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 
มาทุกคนเดี๋ยวพิธีกรจะแบ่งปันแผนที่ให้ทุกคนนะฮะ
มันได้ทีละสองคนนะทั้งนี้
ขึ้นยังไงฮะ
รถคันไหนดีวะ
เดี๋ยวเราก็ใส่
ใครมีรถนั่งได้เยอะๆเครื่องบินไงเครื่องบินนะได้ปะเครื่องบินมาร์กได้ปะ
เครื่องบินลำใหญ่อะต้องลำใหญ่
ทุกคน
ไททัน
ไท
เรา
เร็ว
จะแชร์
พี่โจครับพี่โจ ขึ้นเลย
โอเค ถ้าของโจดี้โอ้เอาไม่มี
เอาไม่เท่ดี
โอ้โอ้
โอเคอ่ะเดี๋ยวขึ้นเครื่องบินแป๊บหนึ่งโอเคเห็น location กันยัง
เห็นแล้วครับผมเห็นแล้ว
ใครยังไม่เห็น
แล้ว
อ๋อ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเค
อ๋อ
เอ๊ะยังไง
ผมถือได้อยู่
โอเค
ถือได้อยู่เนี่ย
โอเค
เห็นไหมผมถือได้อยู่
ไม่รู้ ไม่ดูเราไม่ใส่ใจครับ รบกวน เขาเรียกอะไรนะเจ้าหน้าที่สนามยิง flare
ไม่ขอระเบิดนะไม่ขอระเบิดอีกนะ
ไม่เอาระเบิดนะไม่เอาระเบิดนะ
เจ้าหน้าที่ใช่ไหม
ไม่โอเคว่าตอบก็ไม่เอา
ข้าพเจ้าจะให้สัญญาณนะฮะโอเคเต็มตัว เดี๋ยวยังไม่ได้สั่งใจเย็น
หาแฟน
โอเค3 2 1ไป go go go
นี่
ไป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 
ยิงมันตาย
ปั่นไปแล้วฮะนี่ เราจะเดินทาง
เดี๋ยวมอไซค์
เอ้ยมีการชนกันได้
ไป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  ปั่นไปแล้วฮะตามทางโอ้โห เดี๋ยวโจดี้กำลังจะแซง
โคตรโหด
อุ้ยใจเย็น
ใจ
เอ้ย
ยิงกันด้วยเหรอ
เอ้ย
เดี๋ยวเรายิง flare สกัดกันด้วยเลยโหดมาก นี่ฮะเราก็จะปั่นแบบโตลุงกันอุ้ยเฉียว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 
น่ารอด้วย
อุ้ย ตรงนี้วิว
เราเบียร์เบรกมันเช้าอ่ะ
รีบไปไหนเนี่ย
เอ้ยไป แล้วเว้ย
ใจเย็นก่อนนะใจเย็นปั่นไปเรื่อยๆ
แหลก
โอ้โฮเดอร์มาแรงมากโฮเดอร์ไปแรงมากอ้าวน้องพีไปแล้วครับน้องพีเป็นผู้สังเกตการณ์นะนั่งมอเตอร์ไซค์ไป
อะไร
ทางลัด
ไปทางนู้นแล้ว นี่ลงทำไม นี่ลงไปทำไม
ไปทางลัด
เย่ที่หนึ่งเลย
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ชน
เฮ้ยระวังระวังระวัง
เข้าข้างทางแป๊บ
เข้าข้างทางแล้ว
ไปแล้วเว้ย
เป๊ะทำไม
ไป
ข้างหลังนี่สงบจังเลยเนาะคิตตี้เนาะ
ที่หนึ่งคือพวกเพลิง
เรามาชมวิวเรา
โอเคครับตอนนี้เวลา ตี 5แล้วนะฮะ ตี 5:25นะครับเราปั่นยันเช้าเลยทีเดียวนะฮะในวันนี้โอเคครับ
โอ้ยเช้าแล้วอะ
เช้าแล้วฮะตอนนี้เราก็
เช้าแล้ว
เย้
ตอนนี้เราเห็นภูเขาชีเลียนแล้วนะฮะนี่วิวสวยงามมากเฮ้ยเห็นพระจันทร์
ทำไมกู
เล่นท่าแล้วข้างหลังเนี่ย
อะไร
ข้างหลังเล่นท่ากัน
นี่ไต่ขอบไต่ขอบ
ตี้
ปัน
อ๋อ
เอ้ย
ปันจนมันเป็นน้ำหมดแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
ทำไมผมถึงมาขึ้นทางนี้ได้วะ
เหมือนกับอ๋อรู้แล้ว GPS มันเปลี่ยน
โอ้ดี
เฮ้ยเดี๋ยวใครไปเมมไว้ตรงนั้นวะ
ก็พี่โจ้คนเดียวไม่ผมอ่ะ
เฮ้ยจำได้ว่า
ต้องไปทางใดกับออโต้อ่ะทางออโต้อ่ะดี
ง่าย
ทางนี้มันจะชันเกินไป
ผมขึ้นง่ายๆเลยเนี่ย
โอ้ยรถชน
อันนี้ก็
เอ้ยคิตตี้
ฮะ
เป็นทางตรงนั้นมันชันไปมันขึ้นได้ป่ะตรงนั้นน่ะ
จริงๆ
ขึ้นได้เลยผมขึ้นเรื่อยๆ
ขึ้นได้ขึ้นได้อ้าวใคร
โอ้ย
โฮเดอร์ล่วงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเนี่ยเรา
ล่วงอีกแล้วเหรอ
เอาละครับ
โอ้โจดี้อ่ะใช้ปูป่ะดิโจดี้นะโดนแบบนี้
ต้องขึ้นได้ไหมเราโดดขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้
นี่เดี๋ยวโชว์เมฟให้ดูนี่
อ๋อยังขึ้นถึงนี่อยู่เหรอ
นี่ฮะ
ขึ้นแล้วนะไป
อันนี้เราก็ขึ้นทางที่ลำบากที่สุดในชีวิตนะฮะ
โคตรลำบาก
ใช้จอยจดจนยุงอีกแล้วนะ
รีบไปไหนเนี่ยสองคนนู้น
ส่วนมิสเตอร์ออโต้นะกำลังมาทางที่โคตรง่าย
ออโต้
โอ้ตกชิบหายแล้วโอ้
เดี๋ยว
อย่ามาชนตู้
ชิบหายแล้วหลงเขา
พี่อย่ามาเบียด
อยู่ของเขา
ตกเขาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไม่ตามคิตตี้
จบแล้วคิตตี้
คิตตี้เราห่างกันสักพัก
ตอนนี้แต่ละคนเริ่มหยุดนิ่งกันเป็นแถบแล้วฮะไปไม่ถูก
กันเว้ย
เหมือนกับต้องสังเกตทางเอาเองว่าทางมันวิ่งยังไงนะอุ้ยแดดขึ้นแล้วสวยมาก
พอดีช่วงนี้ผมมาบ่อยอ่ะ
ช่วงมาบ่อยนะ
มาบ่อยได้นะ
มาบ่อยเลยนะ
เฮ้ยจริงๆผม
มาบ่อยก็ใช่เลย
ตอนนี้อ้าว
ไปเขามาบ่อย
เมน
เราถือจักรยานเราวิ่งขึ้นไปได้ปะ
ลักไก่
ข้างล่างเขาทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวนะ
รู้สึกเดินขึ้นไปจะเร็วกว่าเยอะเลย
คิตตี้อยู่
ที่หนึ่งว่ะที่หนึ่ง
ตอนนี้โจดี้ขึ้นมาบนเส้นทางอันนั้นละเส้นทางหลักแล้วนะฮะ
ทำไม
น่าจะอีกนาน
ทำไมชิวจังวะ
น่าจะมีคนหลง
ลองปรับ first person ดิตอนปั่น
ไม่เอา
โอเคเดี๋ยว
เมาแน่นอน
เดี๋ยวข้าพเจ้าขอจอดพักแป๊บหนึ่งนะฮะดูวิวนะฮะระหว่างรอทุกคนเห็นแล้วอยู่ข้างบนเอ้าชน <laughs> ใจเย็นอ้าวโฮเดอร์ขึ้นมาแล้วโฮเดอร์ขึ้นมาแล้ว
เกือบตก
ตามมาด้วยเบสนะ
ข้างหลังทำอะไรกันหรอ
คิตตี้ เอ้ยเดี๋ยว
ข้างหลังทำอะไรกัน
จะถึงทางหลักแล้ว
เอา จะเอาสไนมาส่องเขานั้นโอ้เขากำลัง
โอเคคิตตี้กำลัง
แล้วเว้ย
เขาสู่
ตาย
คนไฟลุก
โฮเดอร์ระวังหล่นโฮเดอร์ระวังหล่น เดี๋ยวเรา
เรายังไม่หล่นเรายังไม่หล่น
เอาคิตตี้เรามาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
ยิงแฟนนะ
อ๋อยิง flare ใส่คือจะไฟไหม้ใช่ไหม
ไม่ใช่
จุดพักว่ะจุดพัก
ยิงนำทางยิงนำทางเฉยๆว่ามาถูกทางแล้วนะ ออโต้ขึ้นมาได้ที่หนึ่งครับ เกิดการแย่งชิงดีชิงเด่นกันเกิดขึ้นนะฮะ
โฮเดอร์หงายเราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
ถ้าเราตกไปทีเราจะไม่ขึ้นมาอีกแล้วแหละ <laughs> เราจะหายไปตลอดกาล
คิตตี้มาที่โหลนะฮะโอ้ อ้าวเมเทอร์บีเมเทอร์ดีวิ่งไปไหนอ้าว
เอถึงแล้ว
น้องบีเดี๋ยวเอามอไซค์เราก่อนมอไซค์มาก่อนโอเค อ้าว
ทำไมกูขึ้นไม่ได้
คิตตี้ช่างคน
นะ
โอเค
ต้องมีคนตกเขาแน่ๆเลย
โอเคครับเดี๋ยวทุกคนเอาจักรยานมาจอดตรงบริเวณด้านหน้าด้วยนะฮะ
เรามีขึ้นเราก็ต้องมีลงด้วย
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องโอเคครับในเมื่อ ตอนนี้ทุกคนก็ประสบความสำเร็จในการขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีการลงขึ้นมาบ้าง มันจะมีเนี่ยมันจะมีสะพานตรงเนี้ย อยากให้ทุกคน
สะพาน
สะพาน
สะพานเลยเหรอพี่
ไม่ใช่สะพานเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นลานอะเป็นลานกระโดดตรงเนี้ยเออเป็นแรมกระโดดอย่างเงี้ยอยากให้ ทุกคนเรียง กันไปแล้วก็กระโดด ปั่นจักรยานลงมาแบบไม่ให้หลุดปั่นแล้วก็ปั่นยาวลงไปข้างล่างเลยไปถึงชายหาดข้างล่าง
โคตรโหด
ตรงนี้เหรอพี่ข้างล่างนี่พี่จอข้างล่างเหรอ
เนี่ยแหละเนี่ยแหละ
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ใช่
ถ้าใคร
ถ้าใครเคยถ้าใครเคยดูคลิปที่พี่ปั่นจักรยานก็น่าจะพอเดาออกว่าไปทางมันจะลงชายหาด
รอบแป๊บนึง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไป หล่นยาวเลยครับยาวอุ้ยหัวแตก
ไปเลย
ไป
โอ้ ตาย ยังรอดยังรอดยังรอด
เดี๋ยว พี่ยืนเท่าไหร่
เกือบตาย จักรยานกิ้งขึ้นเขา
เดี๋ยวจักรยานพี่อยู่ไหน จักรยานพี่อยู่ไหน
จักรยานไม่ลงมาด้วย
จักรยานใครไม่รู้เนี่ย
เรียบร้อย
ขี่ไม่ได้
ใครก็ได้โยน
จักรยานใครจักรยานแพทเนี่ย ยืม
จักรยานผม
โยนจักรยาน
เดี๋ยวยืมจักรยาน
อันนี้ของใคร
ปั่นไปก่อนนะฮะ
อันนี้ของใครคะอันนู้นของใคร
ใครเห็นหยิบใครเห็นหยิบได้หยิบไปก่อนนะฮะเรารีบปั่นลงข้างล่าง
เฮ้ยตรงนี้มีคันหนึ่งเนี่ยมีคันหนึ่งของใครเนี่ย
มันจะมีของพี่
I'm sorry
จักรยานเรา
แน่ไม่รู้ละเราปั่นคันนี้ลงไปแล้ว
ใครก็ได้
ปั่นไปเลย
กูผมปั่นได้
เจอ
ลงล่มเลยแหละกูลงเลยล่มเนี่ย
ลงด้วยล่ม
จักรยานขึ้นมา
จักรยานชูชีพอยู่
เห็นโจดี้แล้วนะฮะตอนนี้ ปั่นลงไปเรื่อยๆครับมันจะไปถึงชายหาดนะปลายทางอยู่ที่ชายหาดโอเคลงไปเลย อยู่ไหนกัน
จักรยานใครว่าล็อกไว้อีก
ตอนนี้
คนแย่ไม่มีจักรยานนะใครขโมยจักรยานเราไป
วันนี้คิตตี้
เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้ของใครเป็นของใครแล้วนะ ยืมกันไปก่อนยืมกันไปก่อนเดี๋ยวค่อย
ตายเลย
ไล่ตัวเขา
โอเคฮะข้างล่างมันจะมีท่อระบายน้ำอยู่นะฮะรอใต้รอข้างใต้ไปเลยมันก็จะยาวถึงชายหาดนะฮะอันนี้เรามาจอดรอแล้ว
เอาคิตตี้เอาเหรอคิตตี้
จักรยานใช้ก่อน
คิตตี้
อุ้ย
เดี๋ยวเรา
นี่คือไม่มีจักรยานใช้ใช่ไหม
เออ
ต้องปล้นต้องฆ่ากันแล้ว
กันแล้ว
นี่โจดี้
คิตตี้
โจดี้ลงมาแล้วฮะโจดี้ลงมาแล้วเอื้อหัวแตก
ไอ้ตังคิตตี้ตังคิตตี้
ยิงเดี๋ยวยิง flare นำทางให้นะนี่อะไรมี
เมนเทอร์บีขอซ้อนด้วยเมนเทอร์บี
จักรยานเราตอนไม่ได้
เดี๋ยว
โดนปล้นโดนปล้นโดนปล้นแน่นอน
แป๊บนึง มีคนอยากหาเรื่องเดี๋ยวแป๊บนึง อะไรก็ไม่รู้
ใครยิงกู
มันจะมีเฮ้ยใครเปิดแก๊งวอลแถวนี้ ฟันแล้วฟัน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 เมนเทอร์บีฟันฟันลงข้างล่างลงข้างล่างเอื้อตาย
กูไม่ถูกไม่ทนแม่งขับมอเตอร์ไซค์
เกมมันได้เปลี่ยนไปแล้ว
เดี๋ยว
เราถึงแล้ว
จักรยาน
โอ้ยถึง
ทางใครไม่รู้จักรยานข้าหายไปไหน
เฮ้ย ถึงแล้วเว้ย
จักรยานใครก็ไม่รู้หายไปไหนเดี๋ยวพิธีกร
เห็นตังเก็บไว้ก่อน
เดี๋ยวพิธีกรวิ่ง
เลือดไม่กระพริบ
พิธีกรวิ่งหน้าตั้งแล้ว เนี่ย โอ้ชน โอ้ยโหเดอร์ใจ
น้ำ
เนี่ยปั่นไปตามร่องน้ำเลยครับมันจะลง
อะไรคิตตี้หาเรื่องเหรอคิตตี้เอาสักนัดแบบ
โอ้เอาแล้วเอาแล้วใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ
อย่ายิง
เย้
เดี๋ยวแป๊บนึงพิธีกรวิ่งตามไม่ทัน โอเคครับตอนนี้ก็เป็นที่รู้กันแล้วนะฮะว่าเมเทอร์บีเข้าเส้นชัยไปอันดับหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะมีพิธีมอบรางวัลอย่างสมเกียรติ
งั้นลองก่อนนะ
โอเค
โอ้โหเด้อ
โอเคครับ
สะดุ้งเลย
ตอนนี้โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ชายหาดกันแล้วนะฮะพบกับ สามอันดับแรกของเรานะฮะมี เข้ามาที่หนึ่งเป็นเมนเทอร์บีอันดับ2เป็น คิตตี้ใช่ไหมคิตตี้แล้วก็อันดับ3เป็นโฮเดอร์นะฮะเย่ยินดี
มาแล้วมาแล้วโอ้โหคนสุดท้ายมาแล้ววิ่งมาเองเลยจักรยานหาย
โหจักรยานหาย
เอาโจดี้วิ่งมาโจดี้วิ่งมา
เออเหนื่อยเหนื่อย
นาง
ชนะแล้วเว้ย
โจดี้
ชนะแล้วเว้ย
อุ้ยรถชน
โอ้ย
เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง
ออโต้ แรงมากเมื่อกี้ โอเคครับเดี๋ยว เรียนเชิญทุกคนมาทางนี้นะฮะเดี๋ยวยืนเรียง ลำดับนะฮะการพกจักรยานมาจอดเรียงด้วยนะฮะใครไม่มีจักรยานก็เดี๋ยวยืน
โดนปล้นไปแล้ว โดนปล้นไปแล้วค่ะ
โอ้เมเทอร์บีเมเทอร์บีตอกย้ำความเป็นที่หนึ่งนะฮะ
จักรยานแล้ว
ที่หนึ่งในใจคุณนะเอาส้นตึกตอกหลังพี่
จักรยานตบหน้า
โคตรโหด
ตบด้วยมือมันธรรมดาไปแล้ว
ทำไมคิตตี้ต้องแต่งตัวดีด้วย
รับรางวัลรับรางวัล
เบสกำลังทำอุปกรณ์ประกอบฉากให้อยู่นะ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับ สามอันดับแรกของเรานะที่หนึ่งก็คือเป็นเมทัลบี
เฮ้ยระเบิดแล้วเว้ยอยู่แค่ระเบิด
ใจเย็นใจเย็นโอเคครับแล้วก็อันดับ2ก็คือคิตตี้นั่นเอง นี่แล้วก็อันดับ3เป็นคุณโฮเดอร์ นี่ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นไม่เอาปืน
เดี๋ยวจะเดินตัดหน้าปืนทำไม
เป็นไงบ้างครับคุณเมเทบีคุณรู้สึกยังไงครับกับการได้ที่หนึ่งในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ผมรู้สึกเฉยๆนะครับเพราะว่าปกติผมก็ได้ที่หนึ่งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับก็ ครั้งนี้ก็จะได้ที่หนึ่งเป็นเรื่องครั้งที่ ปกติมากนะครับผมรู้สึกเฉยๆมากเลยครับ
รู้สึกเฉยๆนะฮะแล้วทำไมคุณไม่
มีความท้าทายมาก
แล้วความท้าทายมาก
เอาเหรอ โอเค
คือเมื่อกี้บอกรู้สึกเฉยๆแต่คุณไม่อยู่เฉยๆเลยนะฮะ
ขอโทษเทียนตื่นเต้น
เฉยเลย
โอเคครับคุณคิตตี้ฮะคุณรู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขันครั้งนี้ฮะถึงแม้จะได้ที่2นะฮะเป็นไงบ้างฮะ
ที่2ครับที่2ชู2นิ้วพอแล้วไม่ รู้สึกเลย เหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลยกับการขี่ขึ้นเขา
เหนื่อยมากเลยนะฮะโอเคครับต่อมาคุณโฮเดอร์ คุณโฮเดอร์ถึงแม้ว่าจะได้ที่3เนี่ยแต่ว่าคุณก็ทำได้ดีอย่างดีเยี่ยมนะฮะรู้สึกยังไงบ้าง
อ๋อพอดีว่าโดนคิตตี้ยิงทิ้ง
นะฮะ การแข่งขันก็ แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันก็คือการแข่งขันนะฮะมันก็ต้องมีการแบบแข่งแย่งชิงดีกันบ้างถึงแม้จะรุนแรงไปหน่อยก็ตามนะ หัวปีขึ้นหน้าเลย
รอด
โอเค
คอนเซปต์ของเรานะฮะการแข่งขัน Bike for What ปั่นเพื่ออะไรฮะคุณรู้หรือยังครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เรายังไม่รู้หรอก
กูมาปั่นทำไมกูมาทำอะไรที่นี่ มาที่นี่ทำไมกูได้อะไร
ให้
ปั่นแล้ว ใคร
ปั่นแล้วได้อะไร
รู้อย่างเดียวว่าได้กระสุนคาหัวหนึ่งเลย
ไอออโต้ใจเย็นๆก่อน
ใครขโมยจักรยานกูไป
โอเคก็การแข่งขันครั้งนี้ก็เราก็ได้รับคำถามกันทั่วหน้านะฮะว่าเราปั่นเพื่ออะไรนะฮะลองคิดกันเอาเองนะฮะขณะผมยังไม่รู้เลยว่าปั่นเพื่ออะไรนะฮะปั่นให้คน
ปั่นเพื่อให้คนยิงกันเองอะ
ปั่นเพื่อให้คาพี่โจ
ก็ทำให้ได้แต่ที่แน่ๆคือเราก็ได้รับความสนุกสนานในการปั่นจักรยานกันอย่างโกลาหลนะฮะ
กันอย่างเหนียวแน่นเดี๋ยวแน่น
อย่างเหนียวแน่นนะฮะ
บินเลยนะ
โอเคครับก่อน
อย่างเหนียวแน่น
โอเคครับก่อนที่จะ วุ่นวายกันไปมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวผมขอจบรายการไปเท่านี้ฮะก็ใครอยากให้มีการแข่งขันอีเวนต์นี้ฮาๆแบบนี้อีกนะฮะก็อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะฮะสำหรับวันนี้จอ padzang และชาว Tower Unite Thailand ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
รอดได้
กูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว
มาจบแล้วจบรายการแล้ว
ทนไม่ไหวแล้ว RPG
ไม่ไหวแล้ว
อัดอันมานานอัดอันมานาน
ลาก่อนครับทุกท่านสวัสดีครับ
บ๊ายครับ
<laughs>